ดื่มกาแฟจัดมีผลต่อประสาทอย่างไร นักวิจัยเมืองน้ำชากล่าวเตือนว่า ผู้ที่กินกาแฟชาช็อกโกแลต หรือเครื่องดื่มเสริมพลังที่มีคาเฟอีนมากๆ อาจจะมีอาการประสาทหลอนได้ เห็นผีเห็นสางหรือแว่วเสียงแปลกๆ นักวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเดอร์แฮมกล่าวว่า คอกาแฟที่ดื่มกาแฟต้มหรือชงเกินกว่าวันละ3ถ้วย หรือเทียบเท่ากับกาแฟสำเร็จ7ถ้วย อาจจะมีโอกาสเกิดประสาทหลอนมากกว่าคนที่ดื่มเพียงวันละถ้วยกว่ากันถึง3เท่า หากแต่บรรดานักวิชาการต่างพากันคัดค้านว่า การศึกษายังไม่ได้เป็นการพิสูจน์ถึงความเกี่ยวพันที่ไม่เป็นทางการ และได้ย้ำว่า การมีอาการประสาทหลอนไม่ใช่เครื่องแสดงอาการทางจิตที่แน่ชัด และกล่าวว่าคนทั่วไปที่ต่างก็เคยได้ยินเสียงแปลกๆก็มีอยู่มากประมาณ3%ทางหัวหน้าคณะวิจัยนายไซมอนโจน นักศึกษาปริญญาเอกวิชาจิตวิทยาโต้ว่า ครั้งนี้เป็นการศึกษาถึงประสบการณ์ของการมีประสาทหลอน จากสาเหตุต่างๆอย่างกว้างๆ อาจกล่าวสรุปได้ว่า กาแฟได้ไปช่วยซ้ำเติมให้ความเครียดของจิตใจและอารมณ์ให้กลับหนักยิ่งขึ้น หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน QR Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube